สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมหน่วยที่ เจ็ด นะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนเรียนเรื่อง Seasons and Weather นะคะ Season and Weather แปลว่าฤดูกาลและสภาพอากาศนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้คือ หนึ่ง อ่านเขียนและบอกความหมายของคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศได้ สอง เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างฤดูกาลและสิ่งของได้นะคะก่อนอื่นครูจะให้นักเรียนฟังคลิปวิดีโอสนทนาเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศนะคะก่อนนะคะนักเรียน
Hello, Kathy. How are you?
I'm fine, thanks. And you?
I'm fine, thanks.
Where is Janthra?
She went to Chiang Mai.
What's the weather like in Chiang Mai?
It's very cold during this month.
Let's watch T V.
Okay.
How many seasons are there in Thailand?
There are three seasons.
What are they?
They are the hot season, the rainy season, and the cold season.
What's the weather like in the cold season?
It's cold and windy.
ฟังคลิปการสนทนาไปแล้วเป็นยังไงคะนักเรียน คลิปตัวนี้จะอยู่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะนักเรียน unit ที่ เจ็ด นะคะอ่าเรามาดูหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อเลยนะคะมาดูประโยคแรกนะคะนักเรียน Hello Caddy how are you นะคะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ Hello Caddy how are you นะคะสวัสดี Caddy วันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ประโยคที่สองนะคะ Caddy ก็ตอบว่า I'm fine thank you and you นะคะฉันสบายดีและคุณล่ะนะคะประโยคที่สามนะคะ ผู้ชายก็ตอบว่า I'm fine thank you สบายดีครับขอบคุณนะคะแคดดี้ประโยคที่สี่ก็ตอบว่า Where is Chantra Where is Chantra ก็ถามว่าจันทาอยู่ที่ไหนนะคะ ผู้ชายก็ตอบว่าประโยคที่ห้านะคะ She went to เชียงใหม่ She went to เชียงใหม่ เธอไปเชียงใหม่ เธอไปอยู่ที่เชียงใหม่นะคะแคดดี้ก็ถามว่า What's the weather like in เชียงใหม่ What's the weather like to เชียงใหม่นะคะแปลว่าที่เชียงใหม่มีมีอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะประโยคที่เจ็ดผู้ชายก็ตอบว่า It's very cold during this month. It's very cold during this month นะคะ ที่นั่นมันหนาวมากนะคะ ในเดือนนี้หนาวมากนะคะเขาตอบว่าหนาวมาก แท็ดดี้ก็ ตอบนะคะในประโยคที่แปดบอกว่า Let's watch T V พวกเราไปดูทีวีกันไหมนะคะ ประโยคที่เก้าก็ตอบว่าโอเค มาดูบทสนทนาในรูปภาพที่สองนะคะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะคะ แท็ดดี้กับเพื่อนผู้ชายเขากำลังดูทีวี ดูประโยคที่หนึ่งนะคะนักเรียน How many seasons are there in Thailand? How many seasons are there in Thailand? ในประเทศไทยมีกี่ฤดูกาลคะนะคะแท็ดดี้ถาม เพื่อนเพื่อนชายเขาถามก็ตอบว่า There are three seasons. There are three seasons นะคะ มีทั้งหมดสามฤดูกาลนะคะ อ่าแท็ดดี้ก็ถามว่า What are they? What are they? มีอะไรบ้างคะสามสามฤดูกาลนะคะ เพื่อนเพื่อนชายก็ตอบว่า ในประโยคที่สี่นะคะ There are the hot season, the rainy season, and the cold season. There are the hot season, the rainy season, and the cold season นะคะ อ่าก็มี ฤดูร้อนนะคะ hot season ฤดูร้อน แล้วก็ rainy season ก็คือฤดูฝน แล้วก็ cold season ก็คือฤดูหนาวนะคะ ในประเทศไทยของเรา มาดูต่อประโยคที่ห้านะคะ แท็ดดี้ก็ถามว่า What the weather like in the cold season? What the weather like in the cold season? ฤดูหนาวเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาตอบว่า it's foggy, windy and cold นะคะ ก็จะมีลมนะคะ ลมพัดแล้วก็มีอากาศเย็นนะคะ มีอากาศเย็นฤดูหนาวเหมือนปกติบ้านเรานะคะ จะมีอากาศเย็นแล้วก็มีลมนะคะ อ่านี่คือบทสนทนาในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ เราเรียนรู้ตรงนี้ไปก่อนแล้วเราจะมาเรียนคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับ ฤดูกาลนะคะกับ weather สภาพอากาศนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการสนทนาในเรื่องถามสภาพอากาศเฉยๆนะคะ อ้าวเรามาเรียนรู้นะคะ สภาพอากาศนะคะ คำศัพท์คำแรกนะคะ hot hot H O T hot แปลว่าร้อนนะคะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ sunny sunny S U N N Y sunny นะคะ แปลว่าแดดจัดนะคะ แดดจัดก็คือแสงแดดแก่ๆจัดๆนะคะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ Wet นะคะ Wet W E T wet นะคะ wet แปลว่าเปียกนะคะ เปียกชื้นนะคะคำศัพท์ต่อมาค่ะ cloudy cloudy นะคะ C L O U D Y cloudy แปลว่ามีเมฆหมอกนะคะ เมฆหมอกคำศัพท์ต่อมาค่ะ windy windy W I N D Y windy แปลว่ามีลมแรงนะคะ windy มีลมแรงนะคะคำศัพท์ต่อมาค่ะ Cold cold C O L D cold cold แปลว่าหนาวนะคะ หนาวคำศัพท์ต่อมาค่ะ cool cool C O O L cool แปลว่าเย็นนะคะ เย็นนะคะ เย็นเย็นนะคะคำศัพท์ต่อมาค่ะ foggy foggy F O G G Y foggy แปลว่ามีเมฆหมอกนะคะ มีเมฆหมอกคำศัพท์ต่อมาค่ะ เป็นฤดูกาลนะคะนักเรียน ฤดูกาลเป็น season เมื่อกี้เป็น weather เป็นสภาพอากาศ อ่า ต่อไปจะเป็นฤดูกาลนะคะ ฤดูกาลแรกนะคะ the hot season พูดตามคุณครูค่ะ the hot season แปลว่าฤดูร้อนนะคะนักเรียน เป็นฤดูร้อนนะคะ ในประเทศไทยเรานะคะมาดู season ต่อมาค่ะ the rainy season พูดตามคุณครูค่ะ the rainy season นะคะ แปลว่าฤดูฝนนะคะนักเรียน ฤดูกาลต่อมาค่ะ the cold season the cold season นะคะ แปลว่าฤดูหนาวนะคะนักเรียน เห็นไหมคะ season ประเทศไทยจะมีอยู่สามฤดูนะคะนักเรียนนักเรียนเปิดไปหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ จะเป็นบทสนทนาการถาม season นะคะ มาดูประโยคที่หนึ่งนะคะนักเรียน What the weather like in the raining season? What the weather like in the rainy season? หมายความว่าฤดูฝนฤดูฝนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถามถามคนเสื้อแดงว่าฤดูฝนเป็นยังไงบ้างนะคะ คนเสื้อแดงก็ตอบว่าประโยคที่สองนะ It's wet, cloudy and cool นะคะเขาก็ตอบว่าฤดูฝนจะเปียกแล้วก็มีเมฆหนาแล้วก็จะรู้สึกเย็นๆนะคะมาดูภาพที่สองนะคะ ประโยคข้อที่สามนะคะเขาก็ถามเหมือนเดิมนะคะ What the weather like in the hot season? What the weather like in the hot season? เขาก็ถามว่าฤดูกาลฤดูร้อนเนี่ย มีสภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีสภาพอากาศเป็นอย่างไร ประโยคที่สี่ก็ตอบว่า it's hot and sunny. It's hot and sunny นะคะ มันร้อนแล้วก็มีแดดจัดมากนะคะ แสงแดดจัดนะคะ มาดูภาพที่สามค่ะ ประโยคที่หกนะคะ ประโยคที่ห้าก่อน ภาพที่สามประโยคที่ห้านะคะ เสื้อสีชมพูถามเสื้อสีเหลืองนะคะ What the weather like in the cool season? What the weather like in the cold season? เขาถามว่า ฤดูกาลฤดูหนาวเนี่ยมีสภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ประโยคที่หกที่หกก็ตอบว่า It's foggy, windy and cold. It's foggy, windy and cold นะคะ ก็จะมี จะมีหมอกหนานะคะฤดูหนาวมีหมอกหนาแล้วก็จะอากาศเย็นนะคะ อากาศเย็น นะคะ มีลมแรงด้วยนะคะ หนาวอากาศเย็นลมแรงนะคะ อ่ะอันนี้คือเป็นบทสนทนาการถามสภาพอากาศของแต่ละฤดูกาลนะคะนักเรียน อ่านักเรียนเปิดไปหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ เปิดไปหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ อ่าจะเป็น asking question Seasons and Weather นะคะ เป็นการถามคำถามเกี่ยวกับฤดูกาลและก็สภาพอากาศนะคะนักเรียน อันแรกนะคะครูจะพานักเรียน ถามคำถามแล้วก็ตอบ season ก่อนนะคะ คือฤดูกาลนะคะ ดูดูภาพแรกนะคะ question ข้างบน question เป็นเครื่องหมายเป็นการสร้างคำถามนะคะ What the season? What the season? แปลว่าฤดูกาลอะไรนะ มาดูด้านขวามือค่ะ answer นะคะคำตอบก็จะมี is the hot season, is the rainy season แล้ว is the cold season นะคะ คำตอบแรกก็คือฤดูร้อนนะคะ มันคือฤดูร้อน ประโยคที่สองก็คือฤดูฝนนะคะ ส่วนประโยคที่สาม ก็คือฤดูหนาวนะคะ นะคะ อันนี้การตอบคำถาม season ในประเทศไทยของเรา จะมีอยู่ สามฤดูกาลนะคะ hot season, rainy season แล้วก็ cold season นะคะนักเรียน นะคะคำถามก็จะบอกว่า What's the season? What the season? มันคือฤดูกาลอะไรนะคะ ถ้าเป็นฤดูฝนแล้วก็บอก It's the rainy season มันคือฤดูฝน ถ้าเป็นฤดูหนาวก็บอกว่า It's the cold season นะคะ ตามตามในตารางนี้เลยค่ะอ่าเรามาดู ต่อนะคะ เรื่อง weather หรือสภาพอากาศนะคะ มาดู question นะคะคำถามนะคะหน้า ร้อยยี่สิบสาม เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนในหนังสือนะคะครูจะตัดมาเป็น สอง ช่วงนะคะ อันนี้คำถามเกี่ยวกับ weather นะคะคำถามบอกว่า what the weather like what the weather like นะคะ แปลว่าสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะ เวลาถามสภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะเรามาดูคำตอบนะคะ answers ฝั่งขวานะคะ answer คำตอบอถ้าวันนี้ร้อนแล้วก็บอก it's hot ต่อมาประโยคที่สองค่ะใน answer นะคะ it's sunny it's sunny แปลว่ามันแดดจัดนะคะ ประโยคที่สาม it's wet it's wet มันเปียกชื้นแฉะนะคะ สภาวะอากาศ ประโยคที่สี่ it's cloudy it's cloudy นะคะ วันนี้มีเมฆหนานะคะ มันฝนจะตกนะคะต่อมาประโยคต่อมาจาก cloudy นะคะ it's windy it's windy นะคะ แปลว่ามีลมแรงนะคะ windy ต่อมาค่ะ it's cool it's cool นะคะ แปลว่าอากาศเย็นๆนะคะ C L L O cool แปลว่าเย็นๆนะคะ ไม่ถึงกับหนาวนะคะ ประโยคสุดท้ายค่ะ ประโยคสุดท้าย it's foggy it's foggy แปลว่าสภาพอากาศมีหมอกหนานะคะ มีหมอกหนา สภาพอากาศแบบนี้จะอยู่ในฤดูหนาวนะคะ ตอนเช้าก็จะมีหมอกหนานะคะอ่ะนักเรียนเรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะอ่ะเปิดไปหน้า ร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ นักเรียน หน้านี้จะอยู่หน้า ร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะเอาอ่านตามคุณครูค่ะคำศัพท์แรกนะคะ cloudy cloudy นะคะคำศัพท์ที่สอง sunny sunny คำศัพท์ที่สาม wet wet คำศัพท์ที่สี่ foggy foggy นะคะ มาอ่านคำศัพท์แถวที่สองนะคะคำแรกเลยค่ะ แถวที่สองนะคะ windy windy คำที่สองนะคะ แถวที่สอง hot hot cold cold นะคะ cool cool คำสุดท้ายออกเสียง cool นะคะคำสุดท้าย cool นะคะอ่ะนักเรียนเรามาดูรูปภาพข้อหนึ่งนะคะ รูปภาพที่หนึ่งคนนอนแล้วก็มีเมฆเยอะแยะเนี่ยต้องต้องใช้เป็นสภาพอากาศแบบไหนคะ เป็น cool เย็นหรือเปล่าคะ หรือว่าจะเป็นเป็นอะไรคะนักเรียนอ่ะอยู่ในคลิปแล้วนะคะ ข้อสองจะเป็นภาพสภาพอากาศที่มีลมแรงนะคะ ลมแรงอันไหนเอ่ย ข้อสามจะเป็นสภาพอากาศเปียกนะคะ ข้อสี่จะเป็นสภาพอากาศร้อนนะคะนะคะ ร้อน ลักษณะของคนในภาพจะร้อนนะคะ ข้อห้าร้อนเหมือนกัน แต่เป็นร้อนแบบมีอะไรคะ เห็นไหมเห็นพระอาทิตย์ไหมคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ เป็นสภาพอากาศแบบไหนคะ อะไรเนี่ย เป็นหมอกใช่ไหมคะนักเรียน เป็นหมอกเยอะแยะมองไม่เห็นคนนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับหมอกคือตัวไหนเอ่ย ให้นักเรียนกลับไปฟังคลิปเมื่อกี้นะคะ หรือเปิดดูในหนังสือก็ได้นะคะ ข้อเจ็ดค่ะ ในภาพจะเป็นคนใส่เสื้อกันหนาวผ้าพันคอนะคะ สภาพอากาศอันนี้รู้สึกว่าจะหนาวนะคะ หนาวนะคะ มาดูข้อแปด สภาพอากาศคนยืนกอดอก อันนี้ไม่ถึงกับหนาวนะคะ จะออกเย็นๆนะคะ ข้อแปด นะคะ จะมีคำศัพท์เย็นคืออะไร นักเรียนไปฟังดูนะคะ ไปดูในหนังสือ อ้าว นักเรียน มาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ นะคะ เฉลย นักเรียนเห็นเฉลยหรือยัง ข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนตอบถูกไหมคะ cloudy cloudy นะคะ ข้อสอง เป็นลมแรงนะคะ windy windy นะคะ ข้อสาม wet wet ข้อสี่ hot hot นะคะ ข้อห้ามีพระอาทิตย์ sunny นะคะ แดดจัด ข้อหก foggy นะคะ มีหมอกหนานะคะ ข้อเจ็ด cold cold อันนี้คือหนาวนะคะ cold แปลว่าหนาวนะคะ ข้อแปด cool cool แปลว่าเย็นนะคะ อ่า ตรงกับที่นักเรียนคิดไหมคะคำตอบนะคะ อ่านักเรียนเรามาลองทำแบบฝึกหัดร่วมกันอีกอันนึงนะคะ เปิดไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะ นักเรียน เปิดไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะ มันจะมีแบบฝึกหัดอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งของนะคะกับคำศัพท์ เจอหรือยังคะมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดู ข้อหนึ่งถึงข้อแปดก่อนนะคะ ข้อหนึ่งจะเป็นพัด ข้อสองจะเป็นร่ม ข้อสามจะเป็นเสื้อกันหนาวนะคะ ข้อสี่จะเป็นรองเท้าบูทนะคะ ข้อห้าจะเป็นผ้าพันคอ ข้อหกจะเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ ข้อเจ็ดจะเป็นเสื้อกันหนาวใช่ไหมคะ เสื้อกันหนาวหรือสเวตเตอร์ แล้วก็ข้อแปดจะเป็นแว่นกันแดดนะคะ นักเรียน เรามาอ่านคำศัพท์ข้อหนึ่งถึงข้อแปดนะคะ ข้อหนึ่ง fan นะคะ fan แปลว่าพัดนะคะ ข้อสอง umbrella umbrella แปลว่าร่มนะคะ ข้อสาม jacket jacket นะคะ เสื้อกันหนาวนะคะ ข้อสี่ boot boot รองเท้าบูทนะคะ ข้อห้า scarf scarf แปลว่าผ้าพันคอนะคะ ข้อหก short short นะคะ แปลว่ากางเกงขาสั้นนะคะ ข้อเจ็ด sweater sweater นะคะ แปลว่าเสื้อกันหนาวเหมือนกันนะคะ ข้อแปด sunglass sunglass แปลว่าแว่นตากันแดดนะคะ นักเรียน อ่าเรามาดูกันต่อค่ะ ข้างล่างจะมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่ สาม ช่องนะคะ เป็นช่องฤดูกาลช่อง season นะคะ ช่องแรกที่เป็นพื้นสีส้มนะคะ The hot season อ่านตามคุณครูค่ะ The hot season แปลว่าฤดูร้อนนะคะ เขาจะมีตัวอย่างนะคะ ข้อหนึ่งเห็นไหมคะ fan fan พัดนะคะ พัดจะใช้กับฤดูร้อน ถ้าร้อนเราก็ใช้พัดพัดได้นะคะ มีตัวอย่างข้อหนึ่งนะคะ ส่วนข้อรูปสี่เหลี่ยมอันที่สองนะคะฤดูฤดูกาลที่สองก็คือ the rainy season the rainy season แปลว่าฤดูฝนนะคะ อันที่สองจะเป็นฤดูฝนนะคะ อันที่สามที่เป็นพื้นสีเขียวนะคะกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ the cold season the cold season แปลว่าฤดูหนาวนะคะนักเรียน คราวนี้เราจะทำอย่างไรก็คือให้ใส่คำศัพท์ลงในแต่ละ season ให้ตรงกับฤดูกาลนะคะ อย่าง the hot season ฤดูร้อนอันดับแรกพัดนะคะ เฉลยมาแล้วพัด อันดับที่สองอะไรคะที่ทำให้เราคลายร้อนได้นะคะ short หรือเปล่าเกงขาสั้นนะคะ short นะคะ ในฤดูร้อนมีอะไรคะ the weather sweat sweater ใช่ไหม หรือว่า grass season นักเรียนลองดูนะคะ เอามาดู rainy season ฤดูฝนนะคะ มีอะไรบ้างที่เราใช้ในฤดูฝน อันดับแรกครูเห็นแล้วล่ะ umbrella นะคะ umbrella อะไรอีกฤดูฝน น่าจะเป็น boots นะคะ boots อันอื่นมีอีกไหมคะเรามาดู cold season cold season ฤดูหนาว ฤดูหนาวน่าจะเป็นอะไรบ้างคะนักเรียน sweater หรือเปล่า หรือจะเป็นแจ็คเก็ตอะไรคะที่กันหนาวได้อ่าลองดูสิคะนักลองดูอ่าเรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะนักเรียน เฉลยนะคะ The hot season ก็จะมี fan short sunglass นะคะ ส่วน the rain season ก็จะมี umbrella นะคะ กับ boots นะคะ ส่วน the cold season ฤดูหนาวก็จะมี jacket scarf sweater นะคะ นักเรียนตอบถูกไหมคะ นักเรียนตอบถูกไหมคะอ่าเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เรารู้จักคำศัพท์แล้วนะคะอ่า season and weather นะคะ ฤดูกาลกับสภาพอากาศนะคะ เราได้ลองทำแบบฝึกหัดไปแล้วเรียบร้อยนะคะอ่าหลังจากเราที่ทดลองทำแบบฝึกหัดสองอย่างร่วมกันแล้ว แล้วก็ฝึกอ่านคำศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะนะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า หน้า ร้อยสามสิบ ค่ะนักเรียน เปิดไปที่หน้า ร้อยสามสิบ นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดเรื่อง Season and Weather นะคะ Direction ให้นักเรียนเขียนความหมายของคำศัพท์นะคะ ให้นักเรียนเขียนความหมายของศัพท์ลงไปในหนังสือเลยนะคะ นักเรียนเขียนคำศัพท์ลงไปในหนังสือให้เรียบร้อยนะคะ ถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้นนะคะ แบบฝึกหัดนี้จะไม่ยากนะคะ เพราะเราทำอันยากมาแล้วนะคะ อย่างเช่น รูปภาพแรก hot season hot season แปลว่าอะไรคะ ฤดูร้อน แล้วก็เขียนฤดูร้อนลงไปนะคะ Cold season cloudy สภาพอากาศเป็นยังไง sunny นะคะ ให้นักเรียนทำลงไปนะคะในหน้า ร้อยสามสิบ นะคะ ไม่ยาก อันนี้ง่ายนะคะ ครูก็ขอจบการสอนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ